ท้ายออกยัง
เฮีย
จับหน้าวัดหน่อยจับหน้าวัดหน่อย
ออกแล้วซ้ายออกแล้ว
ระเบิดหน้าวัดทิ้งเลยระเบิดหน้าวัดทิ้ง
คุยมันวางใหม่เมื่อกี้เนี้ยไอ้เหี้ย
จะต่อยบาเดียให้
มันยากตรงไหนวะทำให้ดูเนี่ยหมดตรงเนี่ยไอ้เหี้ยนี่ไงหมดแล้วเนี่ย
ไปเข้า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 ไป
เฮ้ยบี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 ขอขอ
จำหน้าบ้านได้อยู่จำหน้าบ้านได้อยู่จำหน้าบ้านได้
เอ้ากูโดนอะไรตายวะ
โอ้โดนระเบิดอีกแล้วอ่ะ
รู้รู้รู้
เบื่อใช่ปะ
กี่นะครับกี่หน่อย
ไล่กูเลยดิสัตว์แม่งไดซิ่งก็หมดไอ้สัตว์เอ้ย
กี่เอียมาหน่อยดิ
ปิดหน้าบ้านดันมาปิดหน้าบ้านดันมาปิดหน้าบ้านเร็วๆดันมาปิด
ช็อปไปไล่หน่อยดิ
ป่ามาอีกวะ
แกมังดานะ
บวกดิว่าเก้าเก้าวางวางซ้ายเลยเก้าออฟที่บ้านเป็นไงออฟ
เงียบ
มันเดี๋ยวมันมีตัวพวกเดินเข้าไปเรื่อยๆอ่ะ
ใครปั๊มบันสู้นะมันโยงอยู่นะ
ไอ้ก้าววางซ้ายหน้าวัดดิ เฮ้ยหมาตั้งโซนข้างหลัง
เคลียร์อยู่เคลียร์อยู่
แล้ว
เอาหมามาด้วยเหรอวะ
มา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 เต็มหน้าบ้านเลยเต็มหน้าบ้านเลยเต็มหน้าบ้านเลย
ดันออกมาสองหนึ่งใครตายขุดธงสองหนึ่ง
คนขึ้นไปคนขึ้นไป
กี่ตามมา
ดันออกมาดัน
นี่ไงเดียก๊อตอะหน้าบ้าน
มีเปิดบัฟใส่เหรอ
ทำไมว้าไม่เปิดวะว้าแม่งไม่เปิดวะ
ชั้นหนึ่งไงถ้าวัดไม่เปิดกดเข้าชั้นหนึ่ง
ไอ้มัน damage ลงหน้าบ้านเลยเร็ว
กี่หน้าบ้านไว้หน่อยเปิดกี่หน้าบ้านไว้ไอ้
แลนไม่มีนะ
ไปไปเข้าบ้านแล้วขวาเลยเข้าบ้านแล้ว
ตายแม่งเต็มเลยออกขวาเลยนะ
ไหวนุ๊ก
หนึ่งหนึ่งเลย
เหลือ ดันดันจากหินออกมาดีกว่า
ใครมีเคลันบ้าง
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เออดันจากหินดันจากหินออกมา
ช็อปช็อปเคลันให้หน่อย
หนึ่ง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 เร็วหนึ่งหนึ่งแล้วดันออก
มาหนึ่งหนึ่งดันออกมาไอ้ทางแคบได้ดันมาไว
ดูล่าโดนไปสองตัว
มันมาแล้วนะมันมาแล้วนะนิดนึงมันเอาทุล่าโดดว่ะ
สองหนึ่งเดินขึ้นมาเดินขึ้นมา
เดี๋ยวไม่ใช่เด็กก๊อตกูนึกว่าเด็กก๊อตไอ้สัตว์
กูไปทักเดียก่อนแล้ว ทับมาทับลงมา
แล้วมันก็ถึง
กูละขึ้นเดี๋ยวไม่ได้วอยเฮ้ยเดี๋ยวกูไปปีลงอ่างก่อน สายล่างลายเชลเป็นไงบ้างเนี่ย
เลดากอนมาขวาล่างจูโน่แล้ว
ใครบุกนะซีที่บุกอ่ะ
เลดดักก้อนขวาล่างจูโน่
บีวิ่งมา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 เลย เฮ้ย
เก้ขอเคลือบกิวราชาเด้บอกเธอเคลือบหน่อย
อ้ามไรค่ะ ไอ้น้องอ้ำจิ้มลิ้นไล่เก็บหมดยังอ่ะไอ้บ้านหลักอ่ะ
มีกีโยตัวหนึ่งมั้ง
ขึ้นบนแล้วเข้าดงเลยขึ้นบนแล้วเข้าดงในดงนัวในดง
จับแล้วมา
จับแล้วจับแล้วจับแล้วจับหมดดงจับหมดจับหมดจับซ้อนให้แล้ว
เติม
ตามหมาหมดหมาหมด
ปิดหน้าบ้านปิดหน้าบ้านซ้ายเลยซ้ายเลยถ้าถ้าเราจะปิดได้เราซ้ายเลย ไอ้กระต่ายแดงอยู่ไหน คนหน้าวะคนหน้าวะ เฮ้ยในกลุ่มตะกี้
จะทับยังอ่ะ
ดันขึ้นไปดันขึ้นไปทับทับทับชุระจับจับจับมันจะดันออกเบตตี้หน่อยเบตตี้หน่อย
วางบัตร
ทับมาเลยทับมาเลยจับแล้ว
วางบัตรลัดธงมาแล้ว
จับแล้ว ทับยาวๆมา ไอ้ก๊อฟวิ่งไปหลังเลย
กูแหลกมาก
ค้างมาก
ไอ้แม่งเย็ดคนอื่นเยอะแยะไม่แ
ไปแล้วไปแล้ว
เอ้าไอ้เหี้ยวิ่งมาโดนบัตรละดีแอนคุย
ขอไว้ช็อกดิ
ฉลาดแท้
ไว้ช็อกดิ
เฮ้ยปลดปลดไล่ปลดให้
ยัง โดนซีทีตาย
พายุพายุหน้าบ้านพายุหน้าบ้านให้หน่อยหน้าบ้านหน้าบ้าน วี พี อ่ะ
นายลงซ้ายล่างเนี่ยแล้วก็วิ่งไป
ไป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 